แชมป์ของศึกวันดวลเพลงในวันนี้ เล้งครับผม
พอประกาศมาว่าเป็นชื่อเรา คือมันแบบโอ้โหแบบ ร้องไห้ร้องไห้โดยแบบ ไอ้ที่เราเหนื่อยที่เราพยายามมา ตั้งแต่แมตช์แรกมันสำเร็จแล้ว
กลายเป็นแชมป์ สิบแปด สมัยไปแล้วเรียบร้อยสำหรับสาวเสียงดีวัย ยี่สิบสอง ปี ผู้เป็นเสาหลักของครอบครัวอย่างเล้งสรัญญกัน ที่ก้าวเข้ามาแข่งขันในรายการศึกวันดวลเพลง ด้วยความมุ่งมั่นที่จะหาเงินไปช่วยเหลือครอบครัว ซึ่งถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเล้งจะใช้เพลงเร็วเป็นอาวุธเด็ด จนได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแม่เพลงเร็วขาโหด ที่ใช้ลีลาน้ำเสียงเอาชนะคู่แข่งจนแพ้ราบคาบ แต่ในรอบสุดท้ายเธอได้เลือกร้องเพลงช้าบาดลึกถึงอารมณ์ อย่างเพลงแทงข้างหลังของหญิงลีศรีจุมพลมาเป็นอาวุธ จนสามารถเอาชนะใจคณะกรรมการ และทำให้เล้งได้ขึ้นแท่นเป็นแชมป์คนใหม่ พร้อมคว้ารางวัลแจ็คพอตสูงสุดถึง ห้าแสน บาทไปครอบครอง
มันเป็นหมัดเด็ดของเขานะฮะคือ คือมันชัดเจนมาก ครูรู้สึกอย่างนั้น ทั้งในเรื่องของ เสียง ทักษะและก็อารมณ์ มันมามาในจุดที่พอดีเลยอย่างแทงข้างหลังเนี่ยยังมีความสด อันนี้อันนี้ในในแง่ของบุคลิกเพลงนะครับแต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือ โดยท่วงทำนองของเพลง มันมีจุดที่ต้องให้นักร้องได้โชว์ มากมากกว่าอย่างเช่นเจ็บคักขนาดเนี่ย มันชัดมากว่าตรงนี้ถ้าใครไม่เก่งจริงมันไปไม่ถึง อ่ามันเป็นทั้งจุดที่จะได้คะแนนและก็เสียคะแนน มันมีความโลดโผนอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น การที่เล้งเลือกเพลงนี้มามาใช้ในในวันในวันชิงเนี่ย ก็ถือว่าเลือกถูก
ในที่สุดแล้วพอมาสำเร็จแล้วดีใจแล้วก็ผลตอบรับที่ตอบกลับมา feedback จากทาง Facebook ส่วนตัวแฟนเพจหรือว่าทาง ไลน์ทางแชทอะไรต่างๆคือทุกคนแบบสบายแสดงความยินดีด้วยบางคนถึงขั้นโดดงานไม่ไปทำงานมานั่งเชียร์อยู่หน้าเวทีจริงๆค่ะก็คือแบบพี่ไม่ไปทำงานแล้ววันนี้พี่นั่งรอดูเรา หนูนี่แบบยิ่งแบบยิ่งต้องทำให้ดียิ่งต้องทำให้สมกับที่เขา เสียงานมาเพื่อจะมาดูเรา
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เล้งจะรักษาตำแหน่งแชมป์ได้ถึง สิบแปด สมัย เพียงเพราะว่าเสียงดีลีลาเด็ดเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เล้งยังได้พิสูจน์ให้ผู้ชมได้เห็นว่า เธอเป็นผู้เข้าแข่งขันที่มีความอดทน มีความสามารถรอบด้าน และที่สำคัญยังมีความกล้าในการทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริง
นักร้องแบบเล้งเนี่ยซึ่งมีมีทั้ง ความเก่งความทรหดนะครับและก็ความหลากหลายอยู่ในตัวเพราะการใครก็ตามที่จะเป็นแชมป์ศึกวันดวลเพลงนี้ต้องต้องครบเครื่อง ครบเครื่องอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องอดทน แล้วก็ต้องต้องเก่งรอบด้าน
หนูเชื่อว่าหลายๆคนมีเส้นทางมีชีวิตที่ฝ่าฟันเหมือนเหมือนกันหนูก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผ่านตรงนั้นมาแล้วก็ตอนนี้ก็ก้าวข้ามผ่านมาได้แล้วหนูเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องก้าวผ่านจุดนั้นมาได้เหมือนกันทุกๆคนแค่เรามีความฝันแล้วก็ตั้งความฝันนั้นไว้ทำให้ดีที่สุด แล้ววันหนึ่งมันจะต้องเป็นของเราค่ะ